ต้องอดทนแล้วก็อย่าใจร้อนมาก ต่อวันก็วันหนึ่งเราทำอยู่ประมาณสัก หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ชิ้นต่อวันนะคะ ประมาณไม่ไม่ถึงค่ะ ประมาณประมาณ ห้าหก ล้านค่ะ เงินทุนแค่เล็กน้อย ไม่กี่พันบาทกับรถเก่าๆคันนึง คือบางคนแบบว่าใจร้อน อยากจะก้าวกระโดดไปเลย คือมันไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายไง สวัสดีค่ะ ชื่อญาณี ชวานิสากุลนะคะ สินค้าเป็นเต้าหู้นมสดตราเจ้าจุก OTOP จังหวัดนนทบุรีนะคะ เริ่มต้นก็คือว่าเราเอ่อเห็นว่าเต้าหู้นมสดเนี่ยมันมันอร่อย มันเป็นขนมหวานที่อร่อยอะนะคะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยยังไม่มีใครทำตัวนี้เลย คือคือตัวนี้มันเป็นสินค้าที่อยู่ในภัตตาคารไงคิดว่าตัวนี้มันน่าจะไปได้ เพราะเราไปทานดูเราชอบมากเลย เราก็เลยเอามาใส่เป็นถ้วย สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่ศูนย์ คือเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณปี สี่หนึ่ง สี่สอง แต่ว่าจดทะเบียนเนี่ยประมาณปี สี่สาม ค่ะ ที่เราอยู่ยั่งยืนได้เพราะแบรนด์น่ะ เพราะว่าคือสมมติถ้าเราไม่มีแบรนด์อย่างเงี้ยลูกค้าเขาก็ไม่รู้จักเราใช่ไหมคะ พอเขารู้จักพอเราเราทำสินค้าตัวใหม่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็อ๋อเออนี่ของเจ้าจุกนะอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้คือทำให้มันยั่งยืนได้เพราะตรงนี้ความหอมของนมมันหอมนะคะ แล้วก็ไม่หวานมากเกินไป แล้วก็มีฟรุตสลัดลูกค้าทานด้วยกันมันก็จะผสมกันก็พอดีคือในท้องตลาดเราจะเป็นเจ้าแรกที่นำมาใส่เป็นถ้วยแบบนี้ จริงๆแล้วบางคนเขาทานตั้งแต่เขาอยู่แบบประถมจนกระทั่งเขาโตไปทำงานแล้วเขาก็ยังทานอยู่ อะไรอย่างเงี้ย ก็เยอะใช่ตั้งแต่เด็กก็ทานนะคะ เด็กก็ทาน ผู้สูงวัยก็ทาน เพราะว่าอันนี้คือแบบทานง่ายไงคะ ใช่ แล้วบางอันบางคนเขาก็ชอบแบบฟรุตสลัดที่มันมีผลไม้ มีผลไม้อย่างเงี้ย อมเปรี้ยวอมหวานอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเด็กก็บางคนก็ชอบนม บางบางคนลูกค้าบางคนก็โทรมาบอกว่าอืมเนี่ยเอ่อคุณแม่เขาอะไม่ทานอย่างอื่นเลย เขาทานเต้าหู้นมสดเนี่ยเป็นเป็นอาหารไปเลย <laughs> ใช่เอ่อเจ้าจุกเนี่ยคือไม่ได้มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจอะไรเพียงแต่ว่าเจ้าจุกเขาน่ารัก เขาน่ารักแล้วก็เรียกง่าย ผู้ใหญ่ก็ก็เรียกเออทานได้เด็กก็ดีอะไรแบบนี้ไงคะใช่ใช่มันดูน่ารักไงคะแล้วก็จดจำง่ายอ๋อหมายถึงว่าเป็นกุมารทองไม่ใช่ <laughs> อาจจะมีบ้างวันไหนขายเงียบๆว่าเจ้าจุกตื่นอะไรแบบนี้ <laughs> ทำกับน้องสาวนะคะ คุณหน่อย คือของพี่เองพี่จะอยู่ในฝ่ายของโรงงานเป็นฝ่ายผลิตแล้วก็ support ในเรื่องของการผลิตค่ะ ก็คือจะแบบดูแลเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานเรื่องคุณภาพอะไรพวกนี้คือเริ่มต้นจากบันไดขั้นแรกก่อนอะไรเงี้ยเราไปขายตามตามร้านต่างๆก่อนแล้วเราถึงพอเราเริ่มมีร้านตลาดมากขึ้นเรามีประสบการณ์มากขึ้นเราถึงค่อยเอ่อไปติดต่อเจ้าใหญ่ขึ้นอย่างเช่นเริ่มต้นเลยก็คือเราไปส่งจิฟฟี่นะคะจิฟฟี่เมื่อก่อนนี้ก็คือจะมีสาขาเยอะปั๊มปตทนะคะนะคะต่อมาเราถึงค่อยติดต่อตามพวกท็อปนะคะตามเซเว่นนะคะตามอีออนหรือไม่ก็จะเป็นแมคโครเป็นเอ่อใหญ่ๆอะไรพวกนี้ค่ะต่อวันก็วันหนึ่งเราทำอยู่ประมาณสัก หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ชิ้นต่อวันนะคะก็ตีซะว่าประมาณ สี่ห้า ล้านอะไรเงี้ย ห้าหก ล้านแล้วแต่ตอนนี้ก็จะมีส่งไปฮ่องกงด้วยทำเป็นพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนส่งที่ฮ่องกงอะค่ะพนักงานก็มีไม่เยอะนะคะเราไม่ได้เน้นพนักงานเยอะเราเน้นแบบทำงานมีประสิทธิภาพรวมทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าคนนะคะไม่ได้เน้นเยอะ ก็เราก็ต้องทำเป็นตัววุ้นก่อนนะคะซึ่งหยอดใส่ถ้วยเมื่อก่อนนี้ก็คือจะใส่เป็นเอ่อใส่เป็นหม้อใหญ่ๆเลยแล้วก็มาตักใส่ถ้วยตักใส่ถ้วยซึ่งปัจจุบันเราไม่ได้ทำแบบนั้นไปแล้วนะคะก็ใส่เป็นถาดแล้วก็หยอดใส่ถ้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เอ่อรอเซตรอเซตแล้วหยอด fruit salad นะคะแล้วก็ถึงค่อยหยอดนมท็อปปิ้งคือเนื่องจากเราเริ่มต้นเป็นขั้นๆไปเนี่ยคือเรามีซัพพลายเออร์ที่ดีก็คือว่าถ้าเราเริ่มต้นมาพร้อมกันเขาจะมีเครดิตให้เราถ้าเกิดจะส่งเจ้าใหญ่อย่างเซเว่นเนี่ยมันใช้เงินทุนเยอะเพราะนั้นการเริ่มต้นเนี่ยเราควรจะเริ่มต้นจากเจ้าเล็กก่อนแต่เซเว่นนะสาขาเยอะมันจะต้องมีอะไร support หลายๆอย่างมีมาตรฐานที่ค่อนข้างจะเอ่อสูงกว่าปกติหน่อยนึงคือต้องอดทนแล้วก็อย่าใจร้อนมากคือบางคนแบบว่าใจร้อนอยากจะก้าวกระโดดไปเลยคือมันไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายไงมันหนึ่งมันคุณต้องมีประสบการณ์อันนี้คือประสบการณ์ในการผลิตสองคือเรื่องของเงินทุนนะคะแล้วกำลังการผลิตเราจะต้องเยอะเรื่องการจัดสรรหาวัตถุดิบเราก็จะต้องพร้อมด้วยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเราจะโดนปรับนะคะเพราะฉะนั้นเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละ step ให้ทุกอย่างพร้อมก่อนตรงนั้นแล้วเราค่อยไปเสนอคือมันก็มีหลายอย่างอะที่ที่เจ้าของกิจการจะต้องคิดน่ะนะคะถ้าไม่รวมเรื่องเงินเพราะว่าอันนี้คือถือว่าของเรานี่คือถือว่ามันมันเลยจุดนั้นไปแล้วเลยจุดที่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องเงินเรื่องเงินทุนอะไรอย่างเงี้ยมันเลยไปแล้วนะคะก็มันจะมาก็จะมาวุ่นวายเรื่องเกี่ยวกับเอ่อการผลิตของให้ทันคุณภาพสินค้าแล้วก็เรื่องการเอ่อพนักงาน ให้ให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะหาพนักงานให้เพียงพอตรงนี้ค่ะ แนวคิดในการทำธุรกิจนะคะก็คือฝากเพื่อนๆทุกคนนะที่อยากจะเติบโตแล้วก็ไปอย่างยั่งยืนนะก็คือว่า ลงมือทำนะคะก่อนจะลงมือทำเนี่ยก็ต้องคือวิเคราะห์พิจารณาก่อนนะแล้วก็อย่าเพิ่งใจร้อนที่จะไปทำอะไรโดยที่ว่าเราเอ่อไม่ได้คิดให้รอบคอบนะคะแล้วก็เริ่มต้นเป็น step step อย่าไปก้าวกระโดดหรือว่าไปกู้เงินเยอะๆมาเนี่ยเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย คือว่าถ้าเกิดเราพลาดไปเนี่ยก็คือมันก็ ก็คือจะลำบากไงเพราะฉะนั้นคือเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆเติบโตไปทีละขั้น นะคะแล้วก็คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะทุกสิ่งทุกอย่างความสำเร็จมันไม่ได้ได้มาด้วยง่ายๆนะคะคุณต้องใช้เวลาและความอดทนด้วย